ดูเงินเฟ้อที่ตุรกีกันหน่อยนะคะตัวเลขในเดือนเมษายนพุ่งเกือบ 70% ด้วยกันนะคะสำหรับตัวเลขเงินเฟ้อข้าวของก็แพงขึ้นมากนะคะ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
ดัชนีราคาผู้บริโภคค่ะหรือที่เรียกว่า CPI นะคะเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของตุรกีน่าจะขยายตัวเร็วที่สุดในรอบกว่า 1 ปีได้แรงหนุนจากนโยบายต่างๆเช่นการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำซึ่งทำให้แรงกดดันด้านเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูงแม้ว่าจะมีความพยายามที่จะดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดก็ตามค่ะแม้ว่าค่าเงินรีราก็จะค่อนข้างมีเสถียรภาพนะคะในช่วงหลังการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อเดือนมีนาคมแต่การคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงตรงนี้เป็นอุปสรรคสำคัญกับความพยายามที่จะลดความร้อนแรงของเงินเฟ้อค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าอัตราเงินเฟ้อรายปีซึ่งเพิ่มขึ้นเกือบทุกเดือนนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยนะคะปรับตัวขึ้นอีกครั้งในเดือนเมษายนแตะ 70% ซึ่งตัวเลขนี้ก็สอดคล้องค่ะกับการคาดการณ์เฉลี่ยของนักเศรษฐศาสตร์ในผลสำรวจที่จัดทำโดยสำนักข่าวบลูมเบิร์กส่วนอัตราเงินเฟ้อรายเดือนตรงนี้เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางให้ความสำคัญคาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่มกราคมแตะ 3.4% ในเดือนเมษายนโดยสถาบันสถิติของตุรกีมีกำหนดการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวนะคะในวันที่ 3 พฤษภาคมนะคะอย่างไรก็ตามแม้อัตราเงินเฟ้อตุรกีจะขยับใกล้แตะจุดสูงสุดความเสี่ยงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องกับแนวโน้มเศรษฐกิจเป็นเหตุให้ธนาคารกลางต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนค่ะในการพิจารณาปรับลดต้นทุนการกู้ยืมอย่างเป็นทางการซึ่งเพิ่มขึ้นรวมกัน 41.5% นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วเหล่าผู้กำหนดนโยบายที่นำโดยนายฟาติคาราฮานนะคะผู้ว่าการของธนาคารกลางตุรกีก็อ้างถึงความเสี่ยงต่างๆเช่นความหนืดของอัตราเงินเฟ้อในภาคบริการความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นเหตุผลในการคงอัตราดอกเบี้ยที่ 50% ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดค่ะ รายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ